วันนี้เวลา 15:58 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ เสด็จไปยังวัดชลประทานรังสฤษดิ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ รองศาสตราจารย์สุวัฒน์ แสนขัติยรัตน์ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอด เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 สิริอายุได้ 48 ปี รองศาสตราจารย์สุวัฒน์ แสนขัติยรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2514 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สาขาจิตรกรรมไทย จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ระดับปริญญาโท สาขาทัศนศิลป์ MFA รุ่นที่ 1 จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และระดับปริญญาเอก สาขาทัศนศิลป์และการออกแบบ จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ด้านการทำงานได้รับราชการเป็นอาจารย์สาขาวิชาศิลปะไทย ภาควิชาทัศนศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยที่ผ่านมาได้สร้างผลงานและได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติอย่างมากมาย อาทิ รางวัลนักวิจัยดีเด่น ด้านสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมงานสร้างสรรค์ระดับนานาชาติ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รางวัลเพชรกนกเชิดชูเกียรติคนดีสีแผ่นดิน จากสมาคมผู้ผลิตรายการภาพและเสียง และรางวัลระดับนานาชาติ นวัตกรรมสร้างสรรค์แม่โพศพเทพีแห่งข้าว ณ กรุงเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสเป็นต้น นอกจากนี้ได้ประกอบคุณงามความดีและเป็นศิลปินที่มีความสนใจในการวาดภาพพุทธศิลป์ โดยสร้างผลงานประติมากรรมทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ทำงานวิจัยและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เป็นประโยชน์ให้กับสังคมอย่างหลากหลายด้าน